ผมลืมแจ้งหนึ่งอย่างนะครับ ถ้าลูกค้า
เคดีมาก
มีประวัติในการผ่อนที่ดีเครดิตดีนะครับ คุณได้ดอกเบี้ย สองจุดเก้าเก้า นะครับ ไม่ได้โม้ด้วยผมขายมาแล้วเป็น สิบ คันนะ ดอกเบี้ย สองจุดเก้าเก้า ผ่อนสูงสุด ห้า ปีนะครับ สองจุดเก้าเก้า ตลอดการผ่อน ห้า ปีนะครับ นี่ก็ไม่มีใครทำนะครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีกับชาวเพจกฤษฎากู๊ดคาร์ทุกท่านค่ะ วันนี้พบกับพี่ขวัญรอบเย็นนะคะ รอบเย็นเกียร์ออโต้เอามาเสนออีก คันนี้ปี สิบเจ็ด เกียร์ออโต้เครื่อง สามพัน แปดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท แปดแสนสองหมื่นเก้าพัน มีที่ไหน
พี่ขวัญบอกราคาผิดปะเนี่ยสวัสดีครับ
ผิดไหม
ไม่ผิดแล้วครับ
อุตส่าห์จะแอบไลฟ์สดให้ลูกค้าพี่ขวัญคนเดียวนี่น้องโทนี่เขาลูกค้าเขาเยอะมากเลยนะคะ
ครับผม
นะคะ
นะวันนี้อันนี้คันนี้รถใหม่ๆเลยนะ สีขาวนวลๆนะครับรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะครับที่สำคัญเครดิตดีคันนี้ใช้เงินรถเพียง ไม่
สามหมื่น
ห้าเปอร์เซ็นต์แต่ตีเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับอ่ะกระจังหน้าพาดูไปหรือยังเอ่ยเมื่อกี้กระจังหน้ากันดั้มกันดั้มนะครับตรงนี้เห็นไหมสังเกตว่ากระจังหน้าจะเป็นกระจังใหญ่นะครับเป็นโครเมียมชิ้นใหญ่ทั้งบานนะครับสันนิษฐานได้เลยว่าเป็นรถปีสี่ขึ้นนะครับไฟด้านข้างใสสะอาดนะครับไฟด้านข้างใสสะอาดไม่มีรอยข่วนรอยขีดรอยคราบเหลืองไม่มีรอยแตกไม่มีนะครับไฟตัดหมอกมีครบนะครับถือว่าเป็นตัวที่ของครบพอสมควรนะครับสำหรับความเป็น
อืม ยางยางน้องโท
Commuter ตู้สูงเลยนะครับผมแผงจิ้งหรีดด้านหน้านะครับเป็นยังไงไปดูนะครับเห็นไหมว่าสีดำสนิทเลยนะครับไม่มีรอยแตกรอยร้าวไม่มีรอยด่างคราบแดดนะครับก่อนส่งมอบเดี๋ยวผมขัดสีเคลือบแก้วให้ด้วยนะครับไม่มีใครทำนะในประเทศไทยขัดสีเคลือบแก้วรถตู้นะคุณคิดดูค่าขัดสีเคลือบแก้วน้ำยาเท่าไหร่แล้วสำหรับทั้งคันรถตู้นะแต่ผมจัดให้ไปเลยนะครับตรงนี้ให้ไปเลยเนาะพี่ขวัญอ่ะมาดูด้านข้างกันต่อพี่ขวัญ
พูดตรงๆ ขา
กระจกมองข้างตรงนี้ก็จะเป็นหูดำนะครับตามสไตล์รถ standard ของเขาเลยรถเดิมๆต้องมาในลักษณะนี้นะครับ
ป้ายแดงเป็นอย่างนี้
และปีมันได้เชนขึ้นมาจะมีครีบข้างด้วยนะครับของหูกระจกนะครับยางขอบกระจกกันบ้างนะครับ นี่นะเห็นไหมนี่ความหนาของยางนะครับจะมีสองชั้นนะครับแล้วผมขออนุญาตนะผมแกะผมเอามือเอานิ้วสอดไปไม่ได้เลยเล็บไม่ได้เลยคือแน่นมากๆนะครับนี่คือลักษณะรถเดิมๆ
มันไม่เคยถอดค่ะน้องทู
ใช่ครับ
นี่นะคะน้องทู
ครับผม
ดูเฟรม
คันนี้นะครับติดฟิล์มเบอร์หกสิบจากรามิน่านะครับ
ยัง
ก็ได้ฟิล์มยี่ห้อดีนะซื้อไปก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วถ้ามีอะไรเพิ่มเติมนะผมจัดไม่น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะเพราะม่านก็มีแล้วคันนี้มีครบนะครับความสวยก็คุณดูเดี๋ยวผมจะพารายละเอียดรอบอันนี้ดูคร่าวๆไปก่อนนะคอนโซลเป็นสีดำนะครับทั้งคอนโซลหน้าคอนโซลข้างประตูนะครับลักษณะของการดีไซน์คอนโซลคันนี้จะเน้นเป็นสีดำนะครับซะส่วนใหญ่นะครับเบาะเป็นเบาะหนังนะครับในทุกตำแหน่งที่นั่งเลยนะครับทั้งเบาะคู่หน้านะครับและเบาะสามแถวด้านหลังนะเป็นเบาะหนังทั้งหมดนะครับเป็นสีเทานะเดินด้วยด้ายเทานะครับ
อ่า
เก็บรายละเอียดค่อนข้างเรียบร้อยนะครับอ่ามาในส่วนของด้านหลังกันต่อเดี๋ยวผมจะพาเจาะลึกอีกหนึ่งรอบนะ
ตบท้ายด้วยไฟท้ายค่ะน้องทู
ไฟท้ายครับอ่าก็ minor change นะครับตามสไตล์ไฟท้ายสี่คีบนะครับตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ ขึ้นมานะครับนี่คือไฟ minor change ตรงรุ่นตรงปีของเขาเลยนะครับไฟแดงจะเนาะจะเยอะกว่าตัวเก่าตัวเก่าจะมีไฟโครเมียมเยอะกว่านะครับตัวนี้จะมีคีบแดงนะครับโครเมียมเล็กน้อย นะจ๊ะรถเดิมๆจริงๆสวยๆนะให้ดูจากด้านหลังก่อนนะครับเป็นเบาะหนังนะเนี่ยที่สังเกตเห็นได้เลยเป็นเบาะ
ว่าไงจ๊ะ ก็เอา เอารถปีสิบ
หนังนะที่เห็นในรูปนะครับจะเป็นเบาะหนังสามแถวนะครับสามที่นั่งสามตำแหน่งนะครับสามารถนั่งได้เก้าคนด้านหลังนะ
เอารถปีสิบอ่า เอาคันที่เราอนุมัตินั่นแหละเอายอดนั้นเลย
เบาะจะค่อนข้างอยู่ห่างกันนะครับไม่เบียดไม่
เจ็ดสองหก อ่าแล้วก็ไม่ซื้อประกันชีวิตซื้อประกันเองรับซื้อประกันจ่ายเงินดาวไว้แล้ว
อึดอัดนะครับลักษณะการจัดเบาะมานะเป็นสามแถว สามตำแหน่งนะครับเก้าที่นั่งปูด้านข้างมาแล้วเรียบร้อยนะครับมีการปูด้านข้างมาแล้วเรียบร้อยนะเพราะเดิมๆจะเป็น
นะโอเคจ้ะ
body นะครับจะเห็นเป็นสีเดิมของ body เลยแต่ตรงนี้มีปูด้านข้างมาแล้วนะครับเห็นไหมเป็น two-tone นะดำอ่อนสลับดำเข้มนะครับอ่าเดี๋ยวผมพามาชมภายในห้องโดยสารกันดีกว่าด้านนอกพอสมควรแล้วนะครับผมลืมแจ้งหนึ่งอย่างนะครับถ้าลูกค้า
เคดีมาก
มีประวัติในการผ่อนที่ดีเครดิตดีนะครับคุณได้ดอกเบี้ย สองจุดเก้าเก้า นะครับไม่ได้โม้ด้วยผมขายมาแล้วเป็นสิบคันนะดอกเบี้ย สองจุดเก้าเก้า ผ่อนสูงสุดห้าปีนะครับ สองจุดเก้าเก้า ตลอดการผ่อนห้าปีนะครับนี่ก็ไม่มีใครทำนะครับไฟใช้งานได้ครับปกตินะครับตรงนี้จะปิดจะเปิดก็แล้วแต่คุณถนัดนะครับเบาะก็อ่าอย่างที่แจ้งไปนะครับเป็นเบาะสามแถวนะครับสามตำแหน่งสามที่นั่งนะครับรวมทั้งหมดเก้าที่นั่งในส่วนของด้านหลังนะครับเบาะไม่มีเย็บเก็บงานทุกคัน เป็นเบาะหนังทุกตำแหน่งนะครับสวยงามจริงๆตรงนี้เป็นเบาะหนังสีเทานะเดินด้วยได้สีเทาแล้วตัวโฟมค่อนข้างตึงนะครับหนังตึงๆเลยนะไม่มีย่น
ลำ ลำโพงสี่ดอกรอบทิศแล้วอันเนี้ยดังแล้ว
ใช่ ใช่ คอนโซลก็เข้าชุดของเขาเลยนะ
คอนโซลอย่างดีนะคะเนี่ยเขาทำมาดีนะน้องทูนะ
มาส่วนด้านในนะครับก็ภายในสีดำนะอย่างตอนแรกที่เรียกจิ้มกันไปนะครับก็ไม่มีริ้วรอยเลยรถสวยมากๆนะคอนโซลภายในนะครับก็ดำนะครับดำสนิทนี่เกียร์ออโต้นะครับชัดเจนอยู่แล้วนะครับฝ้าบนสวยงามนะครับคุณดูไหมนะถุงหุ้มมานะครับเขายังไม่แกะเลยนะครับนี่ถุงหุ้มกระจกนะครับยังไม่แกะเลยนะครับโอเควันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ นะครับ